วันนี้เอา วิธีกรีดนิ้วมือขวา ในรูปแบบที่ แตกต่างจากที่ผ่านมา มาฝากกันนะครับ อันนี้จะเป็นการเล่นแบบ จะไม่เล่นจะไม่กรีดแบบแบบจากที่เราดีดไปจากแบบนี้ อ่าไม่ได้เล่นแบบนี้นะครับอันนี้เราเป็นแบบนี้เลยฟรีๆอย่างนี้เลย อ่า ประมาณนี้ อ่าประมาณนี้นะครับ แต่มันก็ยังมีอยู่ อีกอันหนึ่งเหมือนกันที่คล้ายๆกันอยู่ก็อีกอันหนึ่งก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็ไม่ต่างกันเยอะนะฮะจะเป็นถ้าเราเล่นใน A minor เขาจะใช้เวลาเล่นแบบลูกรัวนิ้วแบบแบบแบบ คล้ายๆอย่างนี้ อ่าดูอีกทีนะฮะประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับเป็นแค่ตัวอย่างออกมาให้ดูนะฮะ ทีนี้วิธีเล่นเล่นแบบนี้เล่นยังไง เริ่มด้วยนิ้วนางลงแบบนี้ เห็นนะ อ่า เราไม่ได้ดีดไปแบบนี้ แต่เราอันนี้เราใช้แบบนี้ เห็นนะ อ่าอันนี้ลงไปชุดแรก แล้วก็ ขึ้นมาด้วยนิ้วก้อยแล้วก็ลากมาแบบนี้ อ่าเป็นชุดที่สอง แล้วก็ พอชุดที่สามชุดสุดท้ายก็ ลงไปจากนิ้วนางนิ้วกลางนิ้วชี้ อ่าจบก็เป็น อ่า เห็นนะ อ่าช้าๆอีกทีหนึ่ง เคล็ดลับอยู่ที่มือมือขวา สำหรับวิธีนี้เราไม่พักอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะอยู่แบบนี้เลยจะอยู่ลอยแบบฟรีๆอย่างนี้เลยแล้วก็ แล้วก็เล่น อย่าลืมนะครับเริ่มจากนิ้วนางแบบนี้ลงไปแบบนี้แล้วก็ตามด้วยนิ้วกลางแล้วก็นิ้วชี้แล้วก็ ชุดที่สองก็ กรีดมาแบบนี้ ให้โดนทั้งสี่นิ้วเลย จากนิ้วก้อยนิ้วนางนิ้วกลางแล้วก็นิ้วชี้ แล้วก็จบด้วยชุดที่สามก็ ลงด้วยนิ้วกลางแล้วก็ ไม่ใช่โทษที แล้วก็จบด้วยชุดที่สามก็ลงด้วยนิ้วนาง แล้วก็ตามด้วยนิ้วกลางแล้วก็นิ้วชี้ อ่าอีกทีหนึ่งนะครับเป็นแบบนี้ นั่นชุดหนึ่งแล้วก็ ชุดที่สองแล้วก็ ชุดที่สามจบ ทวนอีกทีหนึ่ง ลงจากนิ้วลงจากนิ้วนาง อ่า แล้วก็ชุดที่สองก็กรีดจากนิ้วก้อยนิ้วนางนิ้วกลางนิ้วชี้มาแบบนี้ แล้วก็ลงด้วย นิ้วนาง แล้วก็ตามด้วยนิ้วกลางแล้วก็นิ้วชี้ โอเคเดี๋ยวผมจะเล่นให้เร็วขึ้นเป็นประมาณนี้ อ่า สังเกตดูว่ามือขวานี่มันจะฟรีตลอดนะครับมันจะมันจะไม่มา มาจับอยู่ตรงนี้จะจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ สำหรับอันนี้มือขวามันจะอยู่แบบนี้เลยสบายๆลอยๆของมันก็ไปแบบนี้ โอเค ทีนี้อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวว่ากัน คลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ